หนาไหนปูหนาการ์ตูน
หน้าการ์ตูน
มึงเสียลูกไปหนาการ์ตูนนั่นสั้นๆเหียนๆนั่น เร็ว
3 2 1สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องค่ะ
พี่น้องค่ะ
เอาไหมเดี๋ยวบอ
บอ
ก็นะ
จะมาแย่งซีนกูจังไหน เอามึงไปจกขี้แขวโย่ย่ำสิกินเนี่ย อีปูโอ้ยอีกซ้ำแล้ว
เอา
ขายหน้าขายตาเร็วๆเอากิน
3 2 1เอาไหม 3 2
เอาไหมบ่ นี่
1สวัสดีค่ะ
พี่น้องค่ะ
เฮ้ มาแล้วครับปุ๊เจ Channel ค่ะพี่น้องค่ะพามากินมาแซ่บคือเก่านี่เมื่อนี้มีตำซั่วกุ้งค่ะ แม่กะหญิงคนสวยคนเดิม หญิงเป้ของเรา
ค่ะพี่น้อง
สวยคือเก่าบ่พี่น้องหญิง เพิ่นไปออกงานมาเพิ่นงามบักคัก
กินนี่ยัง
เฮ้ยบ่แม่นกินกุ้งสิเธอแม่นบ่
มันคือบักสตอนี่กินสตอมาตี
บ่ โอ้แม่นแม่นแม่นโรยอยู่ในนี่ละหญิง
โอเค
อ่ะไปค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันพร้อมๆกันค่ะ
พี่น้องจ๋าเลิศๆค่ะพี่น้องค่ะพี่กินกุ้งเด้อ พี่กินกุ้งก่อนมึงเด้อ
กินน้ำคือกันล่ะย่านบ่ทันพี่น้องเบิ่งค่ะ
มาเจอพี่น้องจ๋าตัวใหญ่ๆเลย
อุ้ย
กินจุ้ง
อ้าว
โอ้ยนะคะ เลิศกับบ่หญิง
จะมาให้หนึ่ง
หญิงปูมาหา เล่นในสู้เพิ่น พันของน้องค่ะ พันเลยค่ะ
ตำซั่วแซ่บ
ใส่ตำซั่วเด้อ
น่ะ
โอ้ย
เจ้าน้ำข้าวปุ้น
นี่ บอกก็บ่เป็น
ขนมจีนซาวน้ำข้าวปุ้นค่ะ
มาจ้ะพี่น้องจ๋า จ้ะ
นี่ เดี๋ยวก่อนเถอะ อันนี้เธอมาอย่างตอนเธอบ่ มาหาเบิ่งสอนอยู่ เบิ่งสอนอยู่เป็ดพี่น้อง พี่น้องมึง
แซ่บค่ะ
โอ้ยพี่น้อง
เลิศอร่อย มาเลยจ้าพี่น้องจ๋ากินนำกันค่ะ
จะอย่างกินเนาะทางบ้านพี่น้อง
ผู้ใดว่าหญิงเป็ดงามกด 1 ผู้ใดว่าอีปุงามกด 2 ค่ะ
จัดไปครับพี่น้อง ซอยหนูเลยค่ะ เบิ่งเส้น
เลิศ
แซ่บเหมือนกันนะพี่น้อง
เลิศ อากาศก็ร้อนนะครับพี่น้องขาบอกได้ปุ๊
หืม
มันจะกินหลาย
อืม หืมเขาเนาะ
ฮะ
ว่ากินผู้บ่าวถามแรง นัดผู้บ่าวไว้หน้าหันหมอลำ
บอกคือน้อยหญิง
คน คนก็มีผู้บ่าว
น่าสนิทเขาก็เอาหญิงเนาะ
บ่ว่าแล้วฉันสายเปย์นะคะ
เลิศครับพี่น้องขา
ไปคุ้มไต้บักลาครับบักลาครับพูดแล้วเมื่อว่าแต่ฉันนะ เห็นเธอก็มีกุ้งกินเนาะหญิงเนาะ ดีใช่ปะ
มึงบอกแน่นอนเถอะ
<laughs> ฉันว่ามันอันเธอกินแต่อันนั้นไป
อย่างหมักอร่อย
แม่น
ของแซ่บของนัวค่ะหมักอร่อย หวาน
กุ้งหวานหวาน
เนื้อกุ้งหวาน กุ้งเนื้อหวานมาก ขอแคบหมูหน่อย
ข้าวก็แบบ
ครับค่ะ อร่อยมาก เลิศมาก
ลมหนาวพัดวีวีแล้วพี่น้อง สิเข้าหนาวแล้ว
นั่นค่ะ
น่ะหาลีลามันกินอ่ะ
เกี่ยวจังหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ
กินเก่งอีก เนาะพี่น้องเนาะอีเป็ดกินเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บเนาะ
จริงแท้แน่นอนค่ะเลิศค่ะ คนงามเนาะ ครับ ใช้แค่สองตัวไปแล้วเถอะ
เอา
ฉันเอาตัวเดียว
อันนั้นสองตัว
เนี่ยหายไปเลย แซ่บค่ะ
แซ่บอีหลี งานนี้ก็บุญกฐินแล้วพี่น้อง พากินพาไปเต้นบุญกฐินกัน
อืม
เมื่อเป่าไปแล้วสาวแล้วเลยหญิง
บ่ยัง
เขาอยู่ป่วยทาน สละ <laughs> ก็เลยซื้อกับคนว่าผู้บ่าวเลย
มาค่ะพี่น้องค่ะ
ลองคนร่วมกันเข้ามา
อ่ะอยากสองสาม
เออ
บ่ได้เด้
นี่เขาเอิ้นหมากไงนะหญิง
มันจะเรียกเพกา
อ๋อ มันหน่อยอยู่อเมริกา เหมือนเอิ้นหมากลิ้นไหม
ลิ้นไม้เหรอ
ใช่ลิ้นไม้
มันจะเท่าไหร่อ่ะ ไปเลยแล้วเธอ
ขอโทษค่ะ
จัดไปเถอะเร็ว
กินโยหญิงเกินเกิน ไงพี่น้องขาต่อสุดท้ายค่ะ ผู้บ่าวหลายคุณค่ะ
มันตัวใหญ่มากค่ะ
งานค่ะ หัวกับจะมันมึง
หมู ยังดูดไม่จุบจุบมันดูดอีหอยค่ะ เฮ้
แซ่บ ฟินมาก แซ่บมากไป
ฉันอิ่มเหยิง
ฮะ
ฉันอิ่มแล้ว ยิงกินได้ให้นางหา
จุบท้องมากินอันนี้ไงเด้อ
อะไร
ตึงมือแรงก็บังกับเรา แซ่บอยู่พี่น้องค่ะมื้อนี้กินกันเพื่อนหญิงที่ไหนแซ่บทุกเที่ยค่ะพี่น้องค่ะ
เลิศค่ะคนสวยนะคะ
มันค่ะ เอาละพี่น้องค่ะ ฝากไปแจ้งโตกับไปหั่นมาล้างแมลง
ค่ะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็เฮ็ดอย่างผิดพลาดไปก็ขออภัยค่ะฝากพี่น้องนะช่องหญิงเป้แซ่บเวอร์มาติดตามช่องพุทธเจ Channel ในเด้อค่ะ ให้กำลังใจกันค่ะพี่น้องค่ะฮักแพงคือกันเนาะพี่น้อง
ค่ะ
นี่ลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้